โอเคครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวโยกังทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง AT GAMER เช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะครับพบกับพี่ทิศเหมือนเดิมนะครับ โอเค วันนี้พี่นะครับจะมาพามารีวิวนะครับ ไอ ดี นะเรียกว่า rare item อีกหนึ่ง ไอ ดี เลยก็ได้นะครับ เป็น ไอ ดี ธนูนะครับคลาสสามนะนี่เลยครับ แม่สวยงามจริงๆนะครับ ถอดชุดโชว์ให้ดูไปเลยนะครับนะก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ น้องเวด้วยนะครับ น้องเวเนาะเดี๋ยวรีวิวจบนะครับ พี่จะพาน้องเวเนี่ยไป test damage นะครับ ที่วังเย็นนะครับนะไป test damage ที่วังเย็นนะครับ ตัวนี้น้องเวเขาบอกว่าขายที่อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทครับใครสนใจก็ไปต่อรองกับน้องเวเอาอีกทีแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวของด้านในเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูอีกทีหนึ่งนะครับเนาะเนี่ยก่อนอื่นเลยเนาะพี่จะให้ดูเนี่ยอ่านะเป็นดองคลาสสามนะครับ เป็น rare item อีกตัวเลยนะครับ ความดีนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ล้านนะครับตัวนี้เนาะราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยถือว่าเป็นราคากลางๆนะครับถ้าจะเอาซื้อตัวเทพเลยเนี่ยของน้องจ้ำเลยเนี่ยก็ สี่หมื่น บาทนะครับเนาะก็กำตังไป สี่หมื่น บาทนะครับของน้องจ้ำจะเป็นตัวพร้อมถ่ายเนาะตัวนี้นะครับก็จะเป็นราคากลางๆนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเนี่ยจะมีตัวนะครับตัว ดี หนึ่งจุดห้า นะครับแล้วก็ชุดเซตนะครับแล้วก็ธนูบวก สิบสาม นะครับเลเวลสองเนาะตัวนี้นะครับประมาณนี้เลยนะครับโอ้โหสวยจริงๆอ่ะโอเคเดี๋ยวพี่จะให้ดูปราณก่อนเลยแล้วกันนะครับ ว่าน้องเวเนี่ยเขาอัพปราณยังไงนะครับปราณนะครับเราก็อัพตามนี้เลยนะครับ ไม่มีก็คือตัวเห็นแจ้งรู้จริงนะครับ แน่นอนครับน้องเวเนี่ยเน้นไปที่พายุคลั่งทลายสิ้นครับพอคลั่งปั๊บนี่โหดแน่นอนนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คืออ่าเป็นนี่เลยครับจิตรวมสมาธิครับนะเขาเน้นที่จิตรวมสมาธินะครับเพื่อที่จะให้มันหมุนเร็วหมุนแรงขึ้นนะครับนะเห็นไหมตัวสามสอนดาวตกน้องเวเขาไม่ได้เล่นนะครับเนาะคือพี่เองพี่ก็อยากเล่นสามสอนดาวตกนะครับนะก็อยากลองเหมือนกันเพราะว่านัดหนึ่งก็พันห้านะครับพันห้าคูณสามก็สี่พันห้าพี่คิดว่าน่าจะตายนะครับแต่ damage ของของน้องเวเนี่ยที่ยิงออกมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแรงเลยนะครับประมาณ หกเจ็ดพันครับเดี๋ยวเราลองไป test กันดูอีกทีหนึ่งเนาะนะครับรูปปราณก็อัพตามนี้เลยนะครับก็เนาะทะยานแล้วก็อะไรตายเหี่ยวเนาะตัวนี้ก็กอจิตรวมกำลัง พายุคลั่งนะครับแล้วก็ตัวธนูทะลวงวิญญาณนะครับแล้วก็ราชันพลังวิญญาณนะครับตัวนี้ก็จิตรวม เนาะปานเซียนไม่มีนะครับ เราไปดูของในตัวกันเลยนะครับเร็วๆเลยเดี๋ยวเราจะไป test กันเนาะอาวุธเป็นอาวุธบวกสิบสามนะครับออฟเวลสองเนาะของมีชื่อนะครับไฟสิบวิญญาณห้านะครับวิญญาณกลางเป็นสมาธิ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตัวจตุเทพนะครับเป็นเสือขาวนะครับสวยๆกันเลยนะครับตัวนี้ นะ พร้อมถ่ายไม่ได้พร้อมถ่ายนะครับถ่ายเองนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับตัวนี้ เกราะบวกสิบสองนะครับของมีชื่อนะครับเอาง่ายๆครับเซตเนี่ย ห้าทับห้า ตรงนี้นะครับ บวกสิบสองนะครับเป็นการแปดทั้งหมดเป็นของมีชื่อทั้งหมดนะครับสวยเลยนะครับ ชุดก็เดี๋ยวดู detail ชุดนิดนึงเนาะชุดเป็นของมีชื่อบวกสิบสองนะครับไฟสิบวิญญาณห้านะครับแล้วก็ออฟสมาธิ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ใช้เต่านินนะครับตัวเป็นตัวจตุรเทพนะครับ สำนักก็เป็นจิตรวมสมาธิเนาะกลุ่ม กลุ่มน้องเวเขา ยังไม่ได้ซื้อนะครับสัตว์เลี้ยงก็ยังไม่ได้ซื้อเนาะ แหวนก็จะเป็นแหวน โจมตีห้านะครับบวกสองก็เพิ่มพลังโจมตีอีกสี่นะครับ หูเขาก็ไม่ได้ขายนะครับหู ความดีเขาก็ไม่ได้ขายนะครับ แล้วก็เป็นสร้อยหกสิบนะครับก็ไม่ได้บวกอะไรนะครับ ที่โหดๆนะครับก็จะเป็นเซตนี้เลยครับ แล้วก็ตัวละครที่ความดี หนึ่งจุดห้า ล้านนะครับแต่ว่าน้องเวเนี่ยเขาไม่ได้เปิดความดีที่ที่ หนึ่งจุดห้า ล้านนะเพราะว่าใช้แค่ความดีที่ หนึ่งจุดสอง ล้านนะครับก็คือตัวสถานฟ้านั่นเอง นะครับ สวยๆกันเลยทีเดียวนะครับ ผมเคยรีวิวตัวละครนะ ตัวละคร ธนูอธรรมไปแล้วนะเป็นผู้หญิงเนาะ อันนี้เป็นธนูธรรมะผู้ชายนะครับซูมให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าสวยขนาดไหนนะครับดูดิ ดูชุดเขานะครับนี่ครับที่จะปิดตัวนี้ให้ดู ที่ปรับความคมชัดแบบชัดๆไปเลยนะครับ ให้เพื่อนๆให้น้องๆได้เห็นกันเลยนะครับนี่ เป็นแบบนี้นะครับชุด ไม่ได้ใส่คลุมนะครับคุณคุมสำนักก็ปิดไปแล้วนะครับนี่เลย นะครับใครต้องการเนาะก็ หมื่นเจ็ดพัน นะครับติดต่อน้องเวได้เลยเอาโชว์โชว์อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวตอนจบเนี่ยเราจะ ไปเทสนะครับ เอ่อตอนนี้น้องเวเขาบอกว่าเขาติดแค่อ่าลายเขียวลายมังกรลายเขียว เนาะ นะครับอย่างเดียวนะครับนี่อันนี้จะเป็นธนูบวกบวกสิบสามนะครับแสงก็จะประมาณนี้เลยเนาะ เดี๋ยวพี่จะให้ดูธนูพี่นะครับนี่ ของพี่เป็นธนูบวกสิบนะครับ เนาะเป็นธนูบวกสิบก็แสงก็ยังไม่มีออร่านะครับที่ที่โผล่ออกมาแต่ว่าจะเป็นประกายสีดำๆเนี่ยออกมานะครับ นี่เลยนะครับเปรียบเทียบกันประมาณนี้นะครับ เนาะ ไปเดี๋ยว พี่จะพาน้องเวเนี่ยไป อ่าไปเทสนะครับ ธนูเวลสองนะครับ แล้วเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งนะครับพี่จะเอาเอาธนู เอ่อโจมสิบห้านะครับบวกสิบสามเนี่ยไป test นะครับจะเป็นธนูของน้องจำนะครับเดี๋ยวเอาของน้องเวก่อนแล้วกัน นะครับ ครับเอาเอาง่ายๆอ่ะเดี๋ยวน้องเวเนี่ยให้ถอดถอดชุดคลุมสำนักแล้วก็ชุดคลุมไปเลย นะครับเนาะ ถอดคลุมสำนักแล้วก็ชุดคลุมไปเลยเดี๋ยวจะบอกน้องเวแป๊บนึง เวถอดชุดคลุมสำนักแล้วก็ชุดคลุมไปเลยครับเดี๋ยวไปวางเย็นกันเลยครับ อ่ะน้องเวไปละ ไป test กันเลยนะครับไป test กันเลยไปวังเย็นเลยครับ ไหนว่ายันวังเย็นหาไม่เจอ มีไหมเนี่ยโอเคมีอยู่ อ่านแล้วนะครับน้องเขาอ่านแล้วนะครับ โอเค แวบไปแล้วนะครับ โอเคพี่ก็ตามไปเลยนะครับ ตามไปเลย เปิดแสงความดีนิดนึงนะครับจะได้สวยๆเนาะ อ่า ไหนๆก็ความดีแสนแล้วนะครับ นะครับใส่ชุดใส่ธนูหน่อยแล้วกันนะครับใส่สัตว์เลี้ยงนิดนึง จะได้ครบชุดเนาะโอเคสวยงาม เรียกสัตว์เลี้ยงมาโชว์หน่อย ครับอ่ะน้องเวไปไหนละ ไหนละ เราหาน้องเวแป๊บนึง อยู่ลองตัวไหนนอนี่ เราไปเทสกันเลยนะครับ น้องเข้ามาตรงนี้หรือเปล่า เอาใครวะเนี่ย โอ้ มีคนอยู่ ใครเนี่ย มีคนอยู่ด้วยนะครับ โอ้เวลหกสิบ โอ้โห ตรงไหนดี ตัวนี้ใช่ไหมพี่ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งไปหาน้องเวก่อนครับ ไม่แน่ว่าอยู่ตรงไหนนะ <laughs> เอออยู่ตรงไหนวะเนี่ย ลอง ลองหมานะครับ น่าจะอยู่ตรงอ่าทิศทิศอะไรนะ อ่านี่ไงน้องเวเขาอยู่นี่ไง โอเคนี่ไงครับน้องเวเขายิงแล้วนะครับ โอ้โหเข้า สองพัน นะครับเข้า สองพัน ติดลายเขียวอย่างเดียวนะครับ สามพัน นะครับนี่ โอ้โหเกิดไม่ทันเลยครับติดลายเขียวอย่างเดียวเนาะ นี้อะไรใส่คลุมใส่อะไรไหมเนี่ย อ่า ถอดหมดนะครับนี่ damage ประมาณนี้เลยครับ สามนัดตายนะครับหนึ่ง สอง สามเอาสี่นะเอาอะไรวะ สามหรือสี่นัดมันอะตาย เออ โหดเลยนะครับ นั่น โอ้โห นี่ครับคือ damage นะครับของอาวุธบวกสิบสามครับ พอหมุนเนี่ย สามพันแปด นะครับ หมุนเนี่ย สามพันแปด เนาะ ของพี่เนี่ยเดี๋ยวอ่า ถอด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 ไอ้นี่ด้วยเลยเอาถอดสำนักด้วยเลย นี่เลยครับ โอเคเดี๋ยวพี่ลองยิงดูดิ ลองยิงดูดิ ไปยัง เฮ้ยของพี่เข้าแค่เก้าร้อยเองเหรอ ของพี่เข้าแค่พันเดียว เก็บสัตว์ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะให้น้องเวเขา อ่า อ่าเวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอลองยิงดูดูบ้างครับ อ่ะลองดูดิ ปังเอ้าเฮ้ยมันมันหลบได้ สองพันหกนะครับนะถ้ายิงโดนหนักๆเนี่ยหมุน สามพันแปด ครับ อ่ะเดี๋ยวพี่จะลองยิงดูบ้างนะครับ นี่ไอตัวนี้นี่ ปังเฮ้ยพี่ยิงแค่เก้าร้อยเองเหรออ๋อพี่ไม่มีลายเขียว เออพี่ไม่มีลายเขียวนะครับนะ เนี่ย พี่ไม่พี่ไม่มีลายเขียวนะครับอันนี้เป็นของน้องเวเนาะ เออ ยิงแค่เก้าร้อยเองอะ เฮ้ย ยิงเบามาก อันเดียวนะครับ โอ้ลายเขียวมันมันมันเพิ่มขนาดนั้นเลยเหรอ เออ อันเดียวเอง เออ เบามากครับเบามากครับ เนี่ย โอ้โห สามตอนดาวตกมาครับปุ้งปุ้งปุ้งครับพันหนึ่งสามอันครับโอ้โห สามตอนดาวตกมาครับ โอ้โห damage ต่างกันเยอะมากครับปุ้งโอ้ โอ้ของเขาหมุนนี่สามพันหกนะครับ น่าจะเป็นที่ความดีด้วยนะครับ เนาะ โอ้โห แรงต่างกันเยอะเลย แรงต่างกันเยอะเลยครับน้อง แรงต่างกันเยอะเลยครับน้อง <laughs> โอ้ คนละเรื่องกันเลยครับ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวอ่า ตั้งไหมเนี่ยเดี๋ยว ตั้งไหม ถามน้องเขาก่อน แดง แดงไหม สองพันหก โอ้หมุนสามพันแปดอะ หมุน หมุน สามพันแปด อ๋อ สองพันหก แดง อ่า โอ้โห อ่า สามพันแปด น่าจะแดงครับ สองพันหก ก็น่าจะแดงด้วยนะครับ เนาะ อันนี้ก็คือไม่แดงนะครับ สามพันหนึ่ง เนาะ แล้วก็อยู่ที่ อ๋อ แดงแล้วมั้งเนี่ย อือหือ ไปเยี่ยง สามพันหนึ่ง สามพันหนึ่ง สามพันสาม นะครับ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวพี่จะจับน้องจำเนี่ย อ่า ใส่ลายเขียวนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาวัดเอานะครับว่าเท่าไหร่ สามพันหนึ่ง อือหือ มันโหดจัดนะครับ มันโหดจัด เนาะ มันเน้นปราณนะครับ มันส่วนใหญ่มันจะเน้นปราณมันจะออกเร็ว อ่า ใช่ครับ ที่ damage เยอะๆเนี่ยก็เป็นเพราะความดีนี่แหละครับเนาะ ส่วนหนึ่งด้วย ครับ แล้วก็อะไรอาวุธเนาะ อาวุธอะไรตกมานะ แร่หยกแดง แร่หยกแดงตกครับ โอ้โหตก อะไรวะ นี่ครับ ก็คือการ test นะครับ เป็นการ test เนาะ แค่มีลายเขียวนะครับ ลายเขียวอย่างเดียว อ่ะ ปิดดียิงดูครับ เฮ้ย เหมือนก็เท่าเดิมเหรอวะ สองพันแปด ไปเยี่ยง พันแปด เออ ปิดดีก็คือหายไปสามร้อยครับ เออ หมุน สองพันหก นะครับ อือหือ ยุบหายไปอยู่ หายอยู่ damage อ่า damage หายอยู่นะครับ ถ้าปิดความดี อ่า อือหือ หมุนนี่ สองพันหก นะครับ สองพันหก อืม คือ คือเอา เอา เอาง่ายๆนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเล่นเซตนี้นะครับ damage จะประมาณนี้เลยนะครับ บวกกับคลุม บวกกับคลุมสำนักด้วยนะ นี่ยังไม่บวกคลุมสำนักนะครับ บวกกับสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆ เนาะ มันจะได้ damage ที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ยาที่เรากดต่างหากนะครับ นี่ อือหือ พันเก้า อือหือ สวยเลยทีเดียวนะครับ สวยเลยทีเดียว แร่หยกแดง อือหือ นะครับ แรงครับแรงครับ โอเคครับก็น่าจะรีวิวกันประมาณนี้นะครับเนาะ ก็จะน่าจะรบกวนน้องครับประมาณนี้ ลองใส่หูข้างเดียวเหรอ <laughs> อ่าเดี๋ยวดูสิ นี่ใส่หูข้างเดียวปลานี่ก็จะออกน้อยลงนะครับ เนี่ยปลานปลานจะหายไปสี่ นะครับ โอ้ยุบอีกอ่ะ ยุบนะครับยุบนะครับ อือหือ อืม damage ออกดีอยู่ โอ้สองพันห้าครับโอ้โห อือหือ เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องเขาแบบเอาเอาแบบฟูๆเลยดีกว่าเนาะ เอาแบบฟูๆเลยครับน้องเวเดี๋ยวจะไปเทียบกับน้องจ้ำอีกทีนึงครับ อ่า เปิดดีด้วยนะ เปิดเปิดความดีด้วยครับน้องน้องเวครับ <laughs> เปิดความดีแล้วครับดูแล้ว มาแล้ว ปูมาแล้วครับเปี้ยงเปี้ยงอุ้ย อุ้ยสามพันแปด สองพันหกสามพันแปดครับมากสุดเนาะ โอ้โห สามพันหก สามพันแปด โอ้โห อืม สองพันแปดนะครับอืม สามพันแปดนะครับโอเคแดงเนี่ยแดงนี่คือสามพันแปด อือหือ เนาะ แต่น้องจำเนี่ยเขาเอ่อไม่แน่ใจว่าคือจริงๆเขาความดีห้าล้านนะครับ เขาไม่น่าที่จะเปิดเขาเรียกอะไรนะ เขาไม่น่าที่จะเปิดความดีห้าล้านนะครับก็คือใช้ความดี หนึ่งจุดสอง นี่แหละแต่ว่า เราจะดูว่าโจมสิบห้านะครับกับ เวลสองเนี่ยใครมันแรงกว่ากันสำหรับคลาสสามเนาะ โอเคเดี๋ยวพี่จะขอบคุณเนาะน้องเวทีหนึ่ง นะครับแล้วเดี๋ยวก็จะปิดคลิปประมาณนี้เลยนะครับก็คือมีการ test damage ดูกันเลย สวยๆเลยนะครับ โอเคครับน้องเวครับพี่ขอบคุณมากเลยนะครับที่มาร่วมทำคลิปกับพี่นะครับ เนาะเดี๋ยว พี่ไปนัดน้องจ้ามอีกทีหนึ่งเนาะ ใครสนใจก็นี่เลยครับติดติดต่อตามนี้เลยนะครับน้องน้องเวนะครับ นี่ตามนี้เลยครับ หมื่นเจ็ดพันบาทนะครับ หมื่นเจ็ดพันบาทบอกต่อไม่ได้ด้วยนะครับต่อไม่ได้ด้วยแต่ถ้าเกิดว่าใครต่อได้ก็โอเค ไม่เป็นไร ครับ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้ครับเดี๋ยวใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจให้กันเนาะ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับบาย